ไม่รู้ว่าเซียวอิงจะเป็นไงบ้าง ตอนนี้ตัวตนของฉันถูกเปิดเผยแล้วจะทำไงต่อไปดีนะ ข้าคิดว่าพึ่งพาพระชายาสามอย่างเจ้าได้ซะอีก จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดวันอภิเษกสมรส อีกอย่างตอนนี้ก็ติดต่อใครไม่ได้อีกแล้ว น่าจะเป็นห่วงจริงๆ แกเป็นใครเข้ามาได้ไง นายทำอะไรพวกเขา เธอคิดว่าไงล่ะ เขาเขาคือจอมมารเฟิงเซียว ทำไมจอมมารถึงมาที่วังได้หรือว่าจะมาจับเซียวอิง ดูคุ้นตามากกว่าอาจารย์ของเจ้าจริงๆ ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร วันนี้ข้ามาเพื่อเอาชีวิตของท่านผู้นำของเจ้า มอบให้องค์ชายสาม แม่นางส่วนเองได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย ให้แจ้งข้า ข้าต้องการพบองค์ชายสาม เป็นอะไรไป เมื่อกี้จอมมารมาบอกให้ข้านำกระดาษนี้มาให้เจ้า เสด็จพ่อมีพระบัญชาให้ครอบครองนานหมิง ทูลองค์ชายสามแย่แล้วพะยะค่ะ ฝ่าบาทหายไป อะไรนะ คงไม่ใช่หลิวถิงหรอกนะ